สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ The Side Arm วันนี้นะครับเรามารีวิวปืน subcompact ปืนพกพานะครับ ปืนที่ผมใช้งานอยู่ก็คือตัวนี้ครับ อยู่ในซองของ Blade Tech เนี่ยนะฮะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากจะเป็น สมิธ MP9C ครับ ทุกครั้งที่จับปืนนะครับปลดแมกกาซีนออกนะครับ เช็ครังเพลิง มีกระสุนหรือไม่ ถ้าไม่มีนะครับ ทิศทางปลอดภัยลั่นไกทิ้งนะครับ แต่ตัวนี้เป็นมี mag safe นะครับ มันไม่สามารถที่จะลั่นไกทิ้งได้ นอกจากว่าจะเสียบแม็กเข้าไปนะครับ เสียบแม็กเข้าไปถึงจะลั่นไกทิ้งได้ ไม่งั้นนะครับขึ้นลำให้ตายยังไงก็ลั่นไกไม่ได้ โอเคไหมฮะนะครับ ต้องมีแม็กเสียบเข้าไปข้างในนะครับ มันจะมีสลักอยู่ข้างในฮะ เวลาเรานิ้วกดสลักปุ๊บ มันถึงจะลั่นไกทิ้ง คราวนี้ปืน safe นะครับ โอเค เรามาดูตัวนี้กันดีกว่า MP9C ใช้ดีมากๆนะครับ แต่ทำไมผมถึงขาย เพราะผมมีตัวที่ดีกว่านะฮะ ผมบอกได้เลยมันมีตัวที่ดีกว่า แต่ดีกว่าในเรื่องของอะไรนะครับ มันตอบโจทย์อะไร ถ้าบางคนบอกว่า เอ๊ะ แมกกาซีนที่มันมีความจุ สิบสอง นัดนะฮะ ความจุ สิบสอง นัดนะครับ คือแถวคู่มันดีนะครับ แล้วมันตอบโจทย์คุณปืนตัวนั้น MP9C ก็น่าจะตอบโจทย์ เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เล็กไปกว่า Glock ยี่สิบหก นะ มันใหญ่กว่า Glock ยี่สิบหก แต่เล็กกว่า Glock สิบเก้า นะครับ คือมันจะสั้นกว่า Glock สิบเก้า แต่ใหญ่กว่า Glock ยี่สิบหก มันอยู่ระหว่าง Glock สิบเก้า กับ ยี่สิบหก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบเทียบรุ่นกันเนี่ย มัน มันอยู่ระหว่างตรงนั้นนะครับ ตัวนี้ผมทำสีสไลด์นะครับ ทำสีสไลด์ โอเค เป็นสี Cerakote นะครับ เป็นทังสเตน มันจะออกสีเงินเงินสวย สวยนะฮะ ความจริงแล้วสวยมากนะครับ บางท่านก็บอกว่าอันนี้ ถ้าถ้าเรามองตรงนี้สังเกตข้อแตกต่างสีดำกับสีเทา สีทังสเตนจะเป็นคล้ายๆดีบุกคล้ายๆตะกั่วผสมเหล็ก อะไรเงี้ย สีสวยครับ นะครับ สไลด์ของ เอ็ม พี นะฮะเป็นยี่ห้อ Smith and Wesson รุ่น เอ็ม พี เก้า ซี เนี่ยสไลด์ทำจากสแตนเลสนะครับ ถ้าดูรอยบากนะฮะรอยบากของสไลด์ข้างหลังเป็นเกล็ดปลานะครับ สไตล์ของ Semi Auto เอ็ม พี นะครับ ขอล้างปลอกอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ เขียนว่า Smith and Wesson Springfield Massachusetts นะฮะ ช่องคลายปลอกอยู่ตรงนี้นะครับ ขนาด เก้า มอมอ มีมีรูให้ดูว่ามีกระสุนบรรจุอยู่หรือไม่นะครับ ถ้ามีแสงมากพอก็มองเข้าไป ถ้าไม่มีแสงมากพอคุณก็ต้อง press check ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เขียนว่า เอ็ม พี เก้า ซี นะครับ แล้วก็เขียนว่า Stainless Stainless ตรงนี้ แล้วก็มีโลโก้ Smith and Wesson ตรงนี้นะครับ รูตัวนี้คืออะไร รูตัวนี้ก็คือ safe ครับ แต่ทำไมผมพกปืนแล้ว ไม่ใส่ safe safety เรามันอยู่ตรงนี้นะ แบบในหนังเขาพูดนะนะ หลายๆคนเขาบอกว่า เออ เออเขาเรียกว่าไงเอาเอาคำพูดเนี้ย มามาใช้เอง นะครับ คิดว่า เออเป็นคำพูดที่เท่ แต่ความจริงแล้ว มันมาจากหนังเรื่อง Black Hawk Down มั้งที่ Delta Force คนหนึ่งก็บอก safety มันอยู่ตรงนี้นะ this is my safety นะ จริงๆแล้วมันก็ใช่ครับ คือ ถ้านิ้วมันไม่เข้าสัมผัสไกเนี่ย ปืนไม่ลั่น นะ นอกจากปืนมันพัง แต่ถ้าพังเนี่ยมัน มันก็ไม่ควรจะใช้ ฉะนั้นคุณควรจะต้อง service ปืนให้ดีที่สุดครับ เหตุผลที่ผมเอา safe ออกก็เพราะว่าเนี่ยครับ ถ้ามองด้านท้ายนะฮะ เห็นไหมฮะ ปลอกเนี่ยมันพอดีเลย แล้วมัน มันไม่มีช่องเหลือให้ safe safe ใส่ได้ครับ แต่ว่า safe ต้องต้องลง นะครับ เอ็ม พี เนี่ยถ้าเกิด ตี safe เนี่ย safe เนี่ยมันจะขึ้นปึ๊ดอยู่อย่างเงี้ยครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูด้วยนะครับ เอ่อ มัน ถือว่ามันดีไหมมันเป็นที่พักนิ้วโป้งได้ดีนะ แต่เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยผม ถ้าจะพกจริงๆผมพกคอนคอน คอนสองซะส่วนมากก็คือ ไม่มีหนึ่งนัดในรังเพลิง ไม่มีความจำเป็นขนาดนั้น นอกจากว่าผมเข้าพื้นที่ที่มันมันมีความจำเป็นเร่งด่วน แล้วก็รู้ว่าเราจะต้องไปเจออะไรเนี่ยมันก็คอนหนึ่ง แล้วก็บวกบวกคือพูดง่ายๆเต็มแม็กและบวกหนึ่งนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี โอเค เรามาดูเรื่องปืนกันก่อนนะครับ สไลด์ท่อนบนเนี่ยเป็นสเตนเลสนะฮะสเตนเลสนะครับ แล้วก็ทำสี Cerakote ทังสเตนนะครับศูนย์นะฮะ ถูกเปลี่ยนจากศูนย์ เอ็ม พี ธรรมดา มันจะเป็นจุดสามจุดสีขาวธรรมดา ตอนนี้เปลี่ยนเป็น ที เอฟ โอ นะครับ ศูนย์ ที เอฟ โอ ของ True Glow นะครับ เป็น Tritium Tritium จะอยู่ในตัวทึบนี้ fiber optic จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันต่อกันนะฮะ Tritium สองเป็นแก๊สที่มีแสงสว่างนะครับ ส่องสว่าง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นระยะเวลาประมาณ สิบ ปี นะฮะ ถ้า สิบ ปีมันก็จะมอดไปก็เปลี่ยนศูนย์ ศูนย์ชุดนี้ซื้อมาประมาณ ห้าพัน สิบ ปีก็ปีละ ห้าร้อย นะครับ มันอาจจะเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะฮะ นะครับ การลงทุนที่ค่อนข้างสูง บางบางที่ก็ขาย ห้า กว่า บางที่ก็ขาย หก เออมันมีรุ่นใหม่นะครับ ที เอฟ เอ็กซ์ อันนั้นตัวนั้นน่ะ หกพัน พูดง่ายๆเอ่อแต่ว่าดู ที เอฟ โอ ก่อนนะครับ มันก็จะมีช่องเนี้ย ถ้าเกิดมีแสงเข้าปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะสว่างนี้ คราวนี้ถ้าเกิดเรา ปิดไฟตัวนี้ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ ทำให้ทึบแสงมากที่สุดทำได้ไหม ได้ไหม มันไม่ไม่ไม่โฟกัสเนาะ มันไม่โฟกัสเอาเป็นว่า <coughs> มันเป็น night sight แล้วก็ ทริเทียมในตัวนะครับ งั้นไม่ต้องห่วงเลยคุณสามารถที่จะเห็นมัน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน โอเคนะครับ ดูด้านนี้มันมี take down take down สลัก take down อยู่นะครับ คันค้างสไลด์นะฮะ มี สอง ด้านเป็น ambidextrous นะครับ ไม่ว่าคุณจะถนัดมือซ้ายนะครับ นี่คือมือซ้ายผมนะปึ๊บ ผมสามารถที่จะค้างสไลด์ด้วย อย่างนี้ได้เลย นิ้วชี้ผมไม่ได้ทำงานนะ เพราะว่าผมมีด้านนี้ด้วยนะครับ ถ้ายิงมือซ้ายปุ๊บ นะฮะ บรรจุแมกกาซีนล็อกสไลด์ยิงต่อได้เลยนะครับ มือขวาก็ ค้างสไลด์ได้นะครับ มีสองด้านนะครับ ซ้ายและขวา นะครับ back strap นะครับ back strap สามารถถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ ถอดออกมาได้ ตอนนี้ผมใส่คือ medium ข้อดีของสมิธที่มันเหนือกว่า Glock ก็คือตรงนี้นะครับ มันมีคำว่า palm swell ครับ palm swell ก็คือตัวที่ มันอ้วนตรงนี้ สังเกตว่าปืนมันจะป่อง นะมันมีความอ้วน อุ้งมือของเรามันไม่ได้ตรง ไม่ได้ตรงอย่างนี้นี่แบตเตอรี่ นะ เราจับจับแบตเตอรี่ยังไงเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเหลี่ยม แต่พอจับ เอ็ม พี ปุ๊บมัน มันอยู่ในอุ้งมือตรงนี้ ซึ่งค่อนข้างดีมากนะครับ ที่มันเหนือ Glock แต่ข้อเสียของ เอ็ม พี ถ้าเทียบกับ Glock มันก็มีก็คือตรงเนี้ยมันค่อนข้าง ต่ำ มันทำให้เวลาเราจับแล้วรู้สึกว่ามันต่ำนะครับ แค่นั้นเอง บางท่านก็จะไปเหลาตรงนี้เพิ่มเพื่อให้ให้มันสูงขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แต่โดยรวมแล้ว เอ็ม พี เหนือเหนือกว่า Glock นะ ด้านด้านด้าน feeling นะครับ องศาของของปืนนะครับ ไม่ต่างอะไรจาก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะ เผลอๆมันจะเป็น สิบ สิบเจ็ด องศาเหมือนเหมือนกันซะด้วยซ้ำ นะเพราะ feeling เนี่ยมันคือธรรมชาติมาก ชี้ตรงไหนเข้าตรงนั้น กล็อกยังต้องบิดข้อมือนิดหน่อย โอเคนะครับ ใส่สลักอ้อสลักตัวนี้สามารถที่จะใช้ take down ได้ด้วยนะ ก็คือ ค้างสไลด์ปึ๊บขึ้นมานะครับ แล้วมันจะมีปุ่ม ไอ้ก้านอยู่ข้างในนะฮะ ก้านข้างในเนี้ย ก้านตัวนี้เนี่ยก็คือตัว sear disconnector ไม่ใช่อันนี้นะครับ นี่มัน ejector นะฮะ sear disconnector คุณสามารถที่จะใช้ ไอ้ตัวเนี้ยเขี่ย sear disconnector ออกมานะครับ สังเกตนะ มันจะมีอะไรยื่นๆออกมาเพียบเลย เดี๋ยวผมหุบเข้าไปใหม่ปึ๊บ ไอ้ที่คุณเห็นอันใหญ่นี้ อันใหญ่นี้นะฮะ นี่คือ ejector อันเล็กนั่นคือ MagSafe นะครับ ถ้าอันอันเล็กไม่ถูกกดลงไป อันเล็กที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะ อันเล็กไม่ถูกกดลงไปเนี่ย มันปืนไม่สามารถลั่นไกได้นะครับ คราวนี้ มันมีสองก้านเมื่อกี้ ผมเอาไอ้นี่ออกมา คุณจะเห็น เห็นทันทีเลยว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา เห็นไหม ระหว่าง ejector กับ MagSafe มันจะมีก้านอีกก้านหนึ่งที่มันเป็นหยัก ตัวนี้คือ sear disconnector นะครับ เมื่อ คุณเอาเขี่ย sear disconnector ออกให้ เลื่อน take down ลงมานะครับ ลงมาตั้งฉากพื้น แล้วปลดสไลด์ไปข้างหน้า สามารถถอดปืนออกได้เลยโดยไม่ต้องลั่นไก นี่คือข้อดีของสมิธฮะที่เขาทำเผื่อ เรื่องความปลอดภัยบางคนเนี่ยเขาเขาจะมีความ เข้มงวดมากเลือกนิ้วนะครับ คือเขาไม่อยากจะลั่นไกอะทำยังไงอะแล้วถอดปืนมันได้กล็อกจำจำได้ท่านต้องเคลียร์ลั่นไกก่อนแล้วก็เอาออก อันนี้คือไม่ต้องลั่นไกนะครับสมิธท่อนบนเราไม่ดูนะครับ เรามาดูท่อนล่าง ท่อนล่างเนี่ย ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ย ตัวตัวนี้นะฮะ กลไกต่างๆค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำภาพตัดต่อ นะครับ ว่า ใส่เซฟ ยังไง ครับ โอเค นะครับ ตอนนี้เราก็ เอาปืนขึ้นบนเขียงเรียบร้อยแล้วนะ เขียงตัวนี้ก็คือเขียงของ Apex นะครับ เขียงของ Apex สีแดงนะฮะก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ให้เข้ากับปืนนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือ roll pin puncher นะฮะ แล้วก็ค้อนนะครับ เพื่อที่จะใส่ตัวนี้ นะฮะ ใส่เซฟ คราวนี้เนี่ย เราจะต้องเอา ไอ้สลักด้านหลังนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะใส่เซฟเข้าไปข้างใต้ข้างใต้บล็อกตัวนี้นะฮะ เราก็อาจจะต้องเอาออก ทั้งสองตัวเลย นะครับ มี roll pin สองตัว คราวนี้ผมมาตอกตรงนี้คงไม่ได้เพราะโต๊ะมันมันเด้งนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายไปตรงมุมตรงนี้เพื่อจะตอก ก็คือวิธีการตอกก็ง่ายๆ ก็ ตอกตอกตอกลงไปนะครับ เดี๋ยวขอหาพื้นแข็งๆตอกก่อนนะครับ ปึ๊บ สลักออกมาแล้วนะครับ สลักตัวนี้เดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค นะครับ ก็สามารถที่จะยก บล็อกทั้งบล็อกเนี่ยออกมาอย่างนี้ได้เลย นะฮะ คราวนี้ตัวนี้มันใส่ยังไง มันใส่เข้าไปข้างล่างบล็อกนี้ครับ ก็ค่อยๆยก ค่อยๆยกมันออกมานะฮะ ชุดไกของ เอ็ม พี นะครับ มันเป็นสอง สองชิ้นนะฮะ ท่อนหลัง ถอดออกมาได้นะครับ ไอ้บล็อกตัวนี้ก็จะใส่อยู่อย่างเงี้ยครับ ใส่เรียบร้อย มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบ นะฮะ ปึ๊บ ให้รูตัวนี้นะครับ มันตรงกัน แค่นั้นพอ นะครับ รูตัวนี้ มันคือรูของสลักนั่นเอง นะครับ และไกมันก็ง่ายๆครับ งัดขึ้นนะครับ มันจะบล็อกไม่ให้เสียทำงานนะครับ แค่นั้นแหละ ง่ายๆ โอเค เดี๋ยวผมขอซูมเข้ามาหน่อยได้ไหม ซูมสุดๆเลย โอเค นะครับ MagSafe เนี่ยคือถ้าเกิด magazine นะฮะ magazine มันไม่ได้ดันในก้านนี้ออก เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออก จะได้เห็นชัด นะครับ magazine เนี่ยไม่ได้ดันก้านนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ดันก้านนี้เนี่ย ไอตัวนี้มันก็จะบล็อกไว้ นะครับทำให้ตัวปลดเสียเนี่ย ไม่สามารถที่จะแทงเข้าไปได้ถ้าเรายกตัวนี้ออกทางโล่งเห็นไหมทางโล่ง ตรงนี้โล่งทันทีนะครับมันจะไม่มีตัวกั้นอย่างเงี้ย เรายกตัวนี้ขึ้น มันก็สามารถที่จะดันตัวนี้ขึ้นไปปลดเสียตัวนี้ได้นี่คือ นี่คือเสียเขา เข็มแทงชนวนเนี่ยมันจะมา มาล็อกอยู่ตรงนี้ นะฮะเข็มแทงชนวนจะมาล็อกอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้ต้องกดลงเข็มแทงชนวนถึงจะพุ่งไปคราวนี้เนี่ยไอตัวที่จะกดตัวนี้ลงได้เนี่ยมันก็คือตัวที่เสียบเข้าตรงนี้ นะครับมันจะเป็น พูดง่ายๆเลย มันต้องงัดตัวนี้ขึ้น นะครับจะงัดได้ก็คือตัวนี้ต้องเปิดทางก่อน นี่คือ MagSafe เปิดทางเสร็จ ตัวตัวงัดมันก็จะเป็นองศาอย่างเงี้ยมันก็จะแทงเข้าไปเห็นไหมมันก็จะแทงเข้าไปปึ๊บ แทงเข้าไปลึกจนสุดนี่นะ อ่าเพราะเพราะตัวไกเนี่ยมันคืออย่างงี้ สังเกตเนี่ยครับมันมีตรงเนี้ย เห็นไหม ที่จะต้องแทงเข้าไปมันจะงัดเองเอง ฉะนั้นปืนตัวนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้าง safe พอสมควรนะถ้าไม่ใส่แม็กลั่นไม่ได้และ Sear Disconnector ก็คือตัวนี้ นะครับ Sear Disconnector ก็คือ ปืนต้องไม่มีกระสุนก่อนนะครับขึ้นลำให้ตายยังไงเข็มมันก็คือเข็มมัน เช็คเคลียร์เข็มมันไม่ได้โดนลังเอาไว้คือเข็มมัน มันไม่มีตัวยึดเลย แค่นั้นเองนะครับเข็มก็อยู่อย่างนี้ลากไปปุ๊บกลับมันไม่ได้โดนล็อกไว้คือถ้าเกิดลากไปเข็มมันจะกดตัวนี้ปุ๊บกลับมาจะค้าง และสปริงจะถูกกดบีบทันที รอยิงอันนั้นไม่ใช่ พอมันไม่มีกระสุนเนี่ยไม่ได้แปลว่าเข็มจะพุ่งแทกจานท้ายนะไม่เกี่ยวนะ โอเค นะครับ นี่ก็คือระบบที่ เอ็ม พี เขาทำมาซึ่งผมคิดว่ามันมันมัน work มากและไกมันคมคมกว่า Glock เยอะ นะแฟนๆ Glock เกลียดผมแน่เลยเนี่ย เอออะไรวะชมแต่ เอ็ม พี เอ็ม พี เอ็ม พี ก็ดูซิทำไมขายทิ้งเผอิญผมมี เอ็ม พี อีกตัวหนึ่งที่มัน ผมผมอยากใช้มากกว่าแค่นั้นเองเดี๋ยวไว้รีวิวดูอีกที นะครับ อ่า คราวนี้เราจะใส่เนี้ยเข้าไปยังไง นะฮะ ดูดูท่าแล้วคงจะต้องถอดประกอบจริงๆแต่ลองลองยัดดูก่อนว่าได้ไหม ผมไม่เคยไม่เคยใส่แนวนี้เหมือนกันนะ อืม อึ๊บ อ่า โอเค ถ้า เข้าเรียบร้อย Mag Safe เดี๋ยวนะ นี่คือตัว Safety อ่าเดี๋ยวลองลองเสียบแม็กดู เอากระสุนออก คือปืนนี้ปืนใช้งานจริงๆนะ อย่าว่ากันห้องนี้มีกระสุน แต่ถ้าเกิดคุณมีสติ แม็กเปล่านะครับแม็กเปล่า โอเค แม็กเปล่า เสียบปุ๊บ safe มันขึ้นพอ safe มันลงก็ลั่นไกได้โอเค โอเค อยู่ใช้ได้ ตอกสลักคืนครับ แค่นั้นเองครับ จะตอกขออนุญาตตอกด้านนู้นนะฮะเพื่อ เพื่อเขาเรียกว่าอะไร โต๊ะมันแข็งกว่าตรงนี้ เราใช้ค้อนนี้เลยนะ เรียบร้อยครับ สลักเข้าไปแล้วดูความลึกตอกอีกสักนิดนึง นะฮะ ลึกไปไหมโอ้ลึกไปนิดนึง เนี่ยมันลึกไปนิดนึงมันมันปูดออกมาแล้วก็กลับด้าน เมื่อกี้เราตอกนี้ ฮะ เขียงเราก็กลับด้านปืนมันก็อยู่กับที่ นะครับ ต่อให้มันสวยๆพอดีพอดีฮะ ไม่อยากให้ roll pin มันโผล่ขึ้นมามากเพราะว่าถ้า roll pin มันโผล่ขึ้นมามากเนี่ย มันจะ ทำให้ระคายเคืองผิวเวลาถ้าเกิดไปโดนนะฮะ อ่าโอเค safe เรียบร้อยไกใช้ไม่ได้ปึ๊บไกใช้ได้ safe เรียบร้อยครับ นะครับ วิธีใส่ปึ๊บใส่เหมือนเดิม นะฮะปึ๊บค้างสไลด์ เหนี่ยวไกไม่ได้เพราะอะไรลืมไปใช่ไหมว่ามันเป็น แม็ก safe แม็กว่างเปล่านะครับปืนเคลียร์นะครับปึ๊บเสียบแม็ก ลั่นไกได้ไหมเพราะเราขึ้นลำไปแล้ว ลั่นได้เอาใหม่ กดแม็กปึ๊บ เสียบนะครับ ไม่มีกระสุนนะไม่มีกระสุนนะ เราสไลด์ปุ๊บขึ้น safe ลั่นไกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่า safe ของ เอ็ม พี มันเป็นยังไงปึ๊บปึ๊บปลด safe ลงมาปึ๊บ ลั่นไกได้ทันทีเพราะมีแม็ก โอเค มาเดี๋ยวอธิบายให้ว่า safe ของ เอ็ม พี ฟืบฟืบ อ่า safe ของ เอ็ม พี นะครับเห็นเห็นกันไหมเนาะ ง่ายๆตรงไปตรงมาครับขออนุญาตเสียบแม็กนิดหนึ่ง นะฮะ ไกเนี่ยมันสามารถเดินได้สุดนะครับไม่มีอะไรขัดขวางนะฮะสังเกตนะสังเกตแค่ตรงเนี้ย นะครับไม่มีอะไรขัดขวางนะครับแต่ถ้าขึ้น safe ปุ๊บขึ้นมามันขวางกันดื้อๆอย่างเงี้ยครับ ตรงเนี้ย ชนอ่ะใกล้ๆเหลี่ยมนี้แล้วกัน กด safe ลงไป นะครับ ดูเหลี่ยมนี้นะ ไฟ ไฟให้ชัดๆเลย เห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเดินไกล นะ ตรงไปตรงมาขึ้น safe ปุ๊บ มีสลักให้ตัวนี้ขึ้นมาทันที เอาใหม่นะ ปลด safe ขึ้น safe ไกเดินไม่ได้เพราะมันชนกัน ถ้ามันลงไปไกมันเดินได้แค่นี้ครับ เอ็ม พี safe ที่ ถามว่า <laughs> มันมันทำกันดื้อๆไหมมันก็ทำกันดื้อๆเนี่ยแหละครับ และชัวร์ไหม safe เขาชัวร์ป๊าบ ชัวร์มาก โอเคเข้า safe เรียบร้อย ครับ Smith and Wesson นะครับ เอ็ม พี เก้า ซี โอ้ลืมใส่ อ่านี่เป็นไง Smith and Wesson mp9c นะครับ ปืนพกใช้งาน บรรจุ สิบสอง นัด อีกแม็กหนึ่ง ฐานเรียบ บรรจุ สิบ นัด นะครับ พก สอง แม็ก มีอุ่นใจ ยี่สิบสอง นัด ของขนาด เก้า มม ถือว่าเป็นปืนที่ดีมากๆนะครับ แม็กตัวนี้ใส่เข้ามาแล้วจับแล้วจะถนัดมือมากเลย นะฮะ มันจะถนัดจริงๆนะครับ ไม่เหมือนในตัวที่ฐานเรียบ ฐานเรียบมันก็จะ หายไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะดูเป็นอย่างเงี้ย นะฮะ เสมอไปอย่างเงี้ย นะครับ ตัวนี้ใช้ดี แต่ทำไมผมขาย เพราะว่า ผม ใช้มาสักพักแล้ว แล้วผมเป็นคนที่อ้วนนะ ผมเป็นคนอ้วน ดังนั้นการการพกอะไรที่ ถามว่ามันหนาไหมมันหนานะ เอาเอาออกซูมออก นะครับ หนาไหมมันก็หนาใช้ได้นะ ยิ่ง ยิ่งมีปีกขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย ยิ่งหนา เข้าใจไหมฮะ ผมก็เลยแบบว่า เออ มีอะไรตอบโจทย์ ตอนแรกจะไปซื้อตัว ชิวเก้า มันก็เก้ามมอีกอะ ก็เลยจัดไปชิลสี่สิบห้า รักเลย เอ็ม พี เหมือนกัน สมิธเหมือนกัน รักกันไม่ทิ้งกันครับ mp9c ตัวนี้ขายครับ ใครอยากได้เอาปสามมาตัด